สวัสดีค่ะ นี่ดาวไข่กันก่อน เดี๋ยวดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ นี่ ดูให้จบค่ะ นี่ตอนนี้ก็คือถึงตอนจะดาวไข่หรือจะคนไข่หรือจะอะไรก็ตามแต่เรียกเลยนะคะ ตามแต่เรียกเลย อืม ตามนั้นเลยจ้ะ ตักออก พอได้ที่แล้วก็ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันพักหนึ่ง นะคะ ต่อไปเราก็ จะมาทำขั้นตอนต่อไป เริ่มเลย หั่นหมู แล้วก็สับ หมูนี่จะเอาไว้ทำข้าวผัดนะคะ เออ ไม่ใช่ข้าวผัด ผัดหมี่ <laughs> ผัดหมี่จ้ะ ผัดหมี่ นี่เลย เราจะทำสองอย่าง มีผัดหมี่กับ ข้าวผัดกุนเชียง นะคะ เอาเรียบร้อย สับหมูเรียบร้อย ออกมา เตรียมไว้ ต่อไปก็หั่นกุนเชียง เป็นลูกเต๋าเลย เล็กๆ ชิ้นเล็กๆ นะคะ ลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ แล้วก็สับกระเทียมจ้ะ สับกระเทียม ต่อมา ถึงตอนขั้นตอนผัดเลย เริ่มตอนผัดแล้วจ้ะ นี่เครื่องปรุง เรียบร้อย อันนี้ผัดข้าวผัดก่อน ใส่กระเทียมลงไป ข้าวลงไป กุนเชียง ไข่นิดนึง ไข่ด้วย ไข่ที่เจียวไว้นะคะ ดาวไว้แล้วกัน เขาทำได้น่ากินมาก ทำทีละเยอะ เยอะ ดูน่ากิน นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตักออก ชามมันเริ่มเทิ่มเลย นี่ ต่อไปก็เตรียม ทำ ผัดหมี่ กระเทียมลงไป หมู พริกไทย เครื่องปรุง นี่ ซอสมะเขือเทศด้วย แล้วผัดใส่ซอสมะเขือเทศจะอร่อย แต่ไม่ใช่ผัดหมี่ คนมาก็มึนแล้วค่ะ <laughs> แต่ด้วยผัดหมี่ เอาไข่ลงไป เอาเส้นลงไป เอาไข่อีกที อ่า คลุกคลิกได้แล้ว โอ้ น่ากินจังเลยจ้ะ ตักใส่จาน แล้วก็มาม่ำ โอ้โห น่ากินจริงๆจ้ะ มาหม่ำกันต่อ โอเค โอเค เรียบร้อย ดูสิคะเขาตักไว้ขนาดไหน โอ้ น่ากินจริงๆ อ่า ฝากด้วยนะคะ เราจะนำอาหารทั่วโลกมาให้ดูนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่ดูให้จบนะคะ